ดีจ้าเอาละครับก็ต้องขอต้อนรับผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ช่อง 9298 Channel part ของเราในวันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงนะครับผมสิ่งที่ถูกเปิดเผยนะครับว่าทำไมสุคุนะไม่สามารถที่จะทุ่มเทนะครับผมกำลังทั้งหมดได้นะครับผมข้อกำหนดในการชนะของทั้งคู่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันมากนะครับสำหรับโกโจแล้วก็สุคุนะซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเนี่ยเดี๋ยวกดไลค์ Subscribe กดแชร์แล้วเดี๋ยวไปเริ่มมันได้เลยนะครับจากเมื่อวานนะครับที่เราได้ลง spoil ไปเนาะซึ่งแน่นอนว่ามันจะมีอยู่ฉากหนึ่งนะครับที่ทางด้านตัวของคุซาคาเบะเนี่ยเขาได้พูดในทำนองว่าสุคุนะเนี่ยไม่สามารถทุ่มเททุกอย่างได้อย่างเต็มที่นะครับแล้วก็โกโจเนี่ยอยู่ในฟอร์มที่ดีโดยที่ไม่ได้มีอุปสรรคอะไรแล้วก็ถ้ามาในฟอร์มนี้เนี่ยคือชนะแน่นอนนะครับผมแล้วก็จะตัดไปในช่วงที่ยูตะเนี่ยเขากำลังขุ่นเคืองใจนะครับที่คิดว่าตัวของเขานั้นเนี่ยอาจจะเป็นตัวถ่วงอะไรแบบนี้ใช่ไหมและตัวของคาชิโมะเนี่ยเขาก็ได้พูดขึ้นมาต่อว่าอันนั้นไม่ใช่ประเด็นนะคือประเด็นเนี่ยคืออันนี้เนี่ยมันคือการต่อสู้ของโกโจไม่น่าจะมีใครเข้าไปแทรกแซงนะครับผมไม่งั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบว่าไม่ใช่ลูกผู้ชายอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งจริงๆเนี่ย key หลักมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ผมเนี่ยได้ไปเจอมานะครับผมเขาได้มีการแปลในส่วนที่ตัวของเมเม่นะครับผมได้มีการพูดด้วยนะครับผมในส่วนของข้อกำหนดของโกโจแล้วก็สุคุนะนะครับผมที่ในการชนะนั้นเนี่ยมันแตกต่างกันมากนะครับงั้นเดี๋ยวเราเริ่มจากของโกโจก่อนเลยละกันซึ่งข้อกำหนดในการชนะของโกโจเนี่ยคือไม่ได้มีอะไรเลยนะครับโกโจเนี่ยเพียงแค่ต้องเอาชนะสุคุนะให้ได้นะครับเพราะว่าถ้าตัวของโกโจชนะสุคุนะได้หลังจากนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้าที่นะครับของพวกนักเรียนแล้วก็คนที่ดูอยู่ณเวลานี้นะครับผมคือเมเมเนี่ยเขาจะสื่อว่าถ้าโกโจนะครับสามารถเอาชนะสุคุนะได้พวกเขาเองเนี่ยก็สามารถที่จะร่วมมือกันนะครับรับมือกับทางด้านเคนจาคุได้เช่นเดียวกันแต่สำหรับสุคุนะแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเงื่อนไขที่มีระดับที่น่าจะเหนือกว่าโกโจนะครับเพราะว่าสุคุนะเองเนี่ยก็ต้องเผื่อใจนะครับผมหรือว่าเผื่อกำลังเผื่อพลังไว้สำหรับรับมือกับพวกยูจิหรือว่าพวกพระเอกของเราด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้สุคุนะเนี่ยยังเหมือนปล่อยของออกมาได้ไม่เต็มที่เหมือนโกโจนะครับเพราะว่าถ้าสุคุนะชนะอาจจะมี fight ต่อไปนะครับแต่โกโจเนี่ยคือน่าจะมีการระบุออกมาแล้วแหละว่าถ้าจบ fight กับสุคุนะก็น่าจะจบเพียงแค่ fight เดียวนะครับนี่ก็คือข้อกำหนดของโกโจนะครับคือทำยังไงก็ได้นะครับจะทุ่มเทพลังมากน้อยแค่ไหนก็ได้นะครับแค่เอาชนะสุคุนะให้ได้ก็พอนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของคนที่ยังอยู่ต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นยูจิยูตะหรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับผมตรงนี้เนี่ยคือเมเมเขามีการพูดขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของสุคุนะเราก็ได้พูดรวมไปแล้วใช่ไหมว่าเขาจำเป็นจะต้องนึกถึงว่าถ้าเขาได้สู้กับพวกยูจิยูตะอีกนะครับมันก็เลยอาจจะทำให้เขาเนี่ยไม่ได้เปิดไพ่ตายอะไรมากนะครับอย่างที่ตัวของฮาคาริเขาได้พูดแหละครับว่าตัวของสุคุนะเนี่ยต้องมีไพ่ตายที่เขาเก็บเอาไว้แน่นอนนะครับแล้วก็ถ้า พวกยูจิหรือว่ายูตะเนี่ยหุนหันพลันแล่นออกไปนะครับอาจจะถูกใช้ไพ่ตายนั้นเลยก็ได้นะครับซึ่งตรงนี้เราก็ไม่รู้เนาะซึ่งมันก็ยังมีในส่วนของทางด้านคุซาคาเบะเนี่ยเขาก็ยังให้ความเห็นที่ยังพอเป็นไปได้ก็คือทางฝั่งของสุคุนะเนี่ยยังคงมีนะครับผมทางด้านอุราอุเมะอยู่ซึ่งณตรงนี้เขายังไม่ได้ตัด choice ออกไปว่าอุราอุเมะเนี่ยเสียชีวิตหรือเปล่านะครับแถมตัวของคุซาคาเบะเนี่ยเขายังมองว่าอุราอุเมะเนี่ยคือเป็นเหมือนกับสัตว์ประหลาดด้วยนะครับก็คือมีความแข็งแกร่งพอตัวเลยนะครับสำหรับอุราอุเมะเนาะซึ่งถ้าหุนหันพลันแล่นออกไปเนี่ยอาจจะโดนจัดการได้นะครับตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยต่างเบรกนะครับผมในเรื่องที่ยูตะอยากจะออกไปช่วยโกโจนะครับและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคิดว่าข้อกำหนดของทางฝั่งไหนนะครับที่พอจะมีโอกาสเป็นไปได้นะครับแต่จากในเนื้อเรื่องเนี่ยคือทางด้านคุซาคาเบะเองเนี่ยเขาก็มองว่าทางฝั่งโกโจเนี่ยมันเป็นข้อกำหนดที่ไม่ต้องมีห่วงอะไรใช่ไหมซึ่งถ้ามาในฟอร์มนี้เนี่ยโกโจก็มีโอกาสชนะที่สูงมากนะครับถ้าไม่มีคนไปเป็นตัวถ่วงนะครับซึ่งในจังหวะนี้เนี่ยเราก็จะได้ดูใน spoil ไปแล้วใช่ไหมว่ายูตะเนี่ยก็เคืองๆเหมือนกันนะครับที่คิดว่าเขาเนี่ยจะไปเป็นตัวถ่วงให้กับอาจารย์ตัวเองนะครับผมแต่แน่นอนนะครับว่ามันเนี่ยยังมีคนที่อยากจะออกไปอีกนะครับผมแต่ตรงนี้เนี่ยคือมันไม่แน่ใจว่ามันจะแปลออกมาถูกหรือเปล่านะแต่อันนี้ผมเนี่ยพูดตามที่ผมได้รับข้อมูลมาก็แล้วกันนะครับจริงๆมากิเนี่ยมันก็พูดด้วยนะครับว่ามันเองก็อยากจะออกไปเหมือนกันนะครับแต่ตรงนี้ช่างมันไปก่อนนะครับผมแล้วก็กลับมาในสู่ข้อกำหนดของการชนะของทั้งคู่นะครับผมอย่างที่ทุกคนได้ฟังไปเมื่อข้างต้นนะครับว่าข้อกำหนดของการที่ทั้งสองคนจะชนะเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงเนาะซึ่งแน่นอนว่ามันก็แตกต่างกันพอสมควรนะครับผมแต่ลึกๆแล้วนะครับโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าอันนี้เป็นในมุมความคิดส่วนตัวนะครับเพราะว่าสุคุนะเองเนี่ยจริงๆก็สามารถทุ่มเทพลังทั้งหมดได้นะครับเพราะว่าทางด้านสุคุนะเองนะครับผมถ้าไม่มีโกโจซาโตรุเนี่ยคิดว่าเคนจาคุนะครับที่หลายคนมองว่าเป็น last boss เนี่ยมันก็น่าจะรับมือกับพวกผู้ใช้คุณไสยได้อยู่นะครับผมซึ่งถ้าสุคุนะสามารถที่จะเอาชนะโกโจได้นะครับผมมองว่าข้อกำหนดของสุคุนะเนี่ยก็ไม่น่าจะต่างกันนะครับคือทุ่มเทพลังทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะเอาชนะโกโจนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวให้เคนจาคุหรือว่าอุราอุเมะนะครับผมเป็นคนจัดการก็ยังได้นะครับและตัวเองก็ไปพักสักหน่อยนะครับพอฟื้นตัวกลับมาได้บ้างแล้วนะครับก็ค่อยมาลงสนามต่อแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับผมจริงๆแล้วผมมองว่าการที่เมเมคิดอย่างนี้เนี่ยมันกำลังคิดผิดนะครับผมเพราะว่าน่าจะประเมินพลังของเคนจาคุหรือว่าน่าจะประเมินพลังของอุราอุเมะต่ำไปนิดนึงนะครับเพราะว่าเคนจาคุเนี่ยคือมีพลังค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแล้วก็เล่ห์เหลี่ยมในการต่อสู้เนี่ยค่อนข้างที่จะหลากหลายนะครับผมแน่นอนว่าคือทางฝั่งพระเอกของเราเนี่ยคนที่เป็นเหมือนแบบว่า หนามคอยทิ่มแทงนะครับศัตรูอย่างเคนจาคุหรือว่าสุคุนะเนี่ยคือมันมีโกโจคนเดียวใช่ไหมที่พอจะงัดไก่พวกนั้นได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้ามันมีแบบว่าแผนการโดยให้สุคุนะทุ่มเทพลังทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะเอาชนะโกโจเนี่ยคือมันก็จะอยู่ในข้อกำหนดเดียวกันเลยใช่ไหมพอสุคุนะเอาชนะโกโจได้เคนจาคุก็ออกโรงนะครับผมหรือว่าอุราเมะออกโรงตามมาอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่านอกจากโกโจแล้วคนที่มีศักยภาพที่เคนจาคุนึกถึงเนี่ยก็จะมีฮาคาริแล้วก็ยูตะรวมถึงมากินะครับคิดว่าถ้าเคนจาคุวางแผนไว้แบบนี้เนี่ยแสดงว่ามันก็น่าจะมั่นใจในตัวเองแหละว่ามันน่าจะรับมือนะครับผมกับไอ้3คนนี้ไหวนะครับและที่เหลือเนี่ยก็ไปรับมือกับอุราอุเมะเนาะซึ่งอุราอุเมะนี่ก็อยู่ในระดับปีศาจอย่างที่ตัวของคุซากาเบะเขาได้พูดนั่นแหละครับผมมันก็เรียกได้ว่าไม่ใช่ว่าใครจะไปรับมือกับตัวของอุราอุเมะได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับผมก็เลยมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองในอีกมุมนึงเนี่ยข้อกำหนดมันก็แทบจะเหมือนกันเลยนะครับเพราะว่าทางสุคุนะเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นขวากหนามนะครับชิ้นใหญ่ของทางฝั่งพวกพระเอกเราเหมือนกันนะครับเคนจาคุเองเนี่ยก็ลองลงมาอุราอุเมะก็ลองลงมานะครับผมมันก็เลยมองว่าข้อกำหนดจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะคล้ายๆคลึงกันนะครับแล้วก็ในส่วนของจำนวนคนนะครับอันนี้ในส่วนของจำนวนคนเนี่ยเราก็ยังไม่เคยเห็นในเนื้อเรื่องนี้มันจะแบบว่าจำนวนเยอะลุยกับจำนวนน้อยสักเท่าไหร่ใช่ไหมส่วนใหญ่ก็จะเป็นการต่อสู้ตัวต่อตัวหรืออาจจะแค่2คนนะครับแต่อยู่ในระดับที่ไม่ได้เก่งเกินไปนะครับซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอดูว่าฝั่งพระเอกของเราเนี่ยจะแบ่งกลุ่มการต่อสู้ยังไงนะครับผมหรือว่าจะแบบว่าเดี่ยวๆแล้วก็ค่อยๆสลับกันไปสลับกันไปนะครับผมในทำนองแบบว่าต่อแถวมาทีละคนอะไรประมาณนี้นะครับผมจริงๆเนี่ยมันก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผมสำหรับข้อกำหนดที่แตกต่างกันของทั้งคู่ในการที่จะชนะนะครับผมแน่นอนนะครับว่าข้อกำหนดถ้ามองเผินๆเนี่ยของสุคุนะเนี่ยเสียเปรียบจังๆนะครับเพราะว่าต้องออมแรงไว้ใช่ไหมแต่ถ้ามองในมุมที่มันแบบว่ากลับกันเนี่ยสุคุนะสามารถใช้ข้อกำหนดของโกโจได้เลยนะครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆเนี่ยลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันก็แล้วกันนะครับว่าชอบในข้อกำหนดของใครนะครับแต่แน่นอนว่าทางฝั่งตัวละครในเนื้อเรื่องเนี่ยมองว่าถ้าโกโจมาในฟอร์มนี้นะครับแล้วก็มีข้อกำหนดทำนองนี้เนี่ยก็คือโอกาสชนะเนี่ยสูงปี๊ดเลยนะครับผมแต่ก็ต้องบอกว่าโอกาสนะครับผมยังไม่ได้แบบว่าชี้ชัดว่าจะชนะเลยหรือเปล่านะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ต้องรอดูกันก็แล้วกันนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อนะครับสำหรับข้อกำหนดในชัยชนะของทั้งสองฝ่ายนะครับที่มันดูแตกต่างกันซะเหลือเกินนะครับอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องมีข้อกำหนดที่เหมือนกับว่ามีเชือกรัดตัวเองอยู่นะครับว่ายังปลดปล่อยเชือกออกได้ไม่หมดนะเพราะว่าต้องมีพลังในการเผื่อเอาไว้เผื่อไฟต่อไปนะครับส่วนอีกฝ่ายนึงเนี่ยก็คือสามารถปลดปล่อย limiter ของตัวเองออกมาได้หมดเลยนะครับเพราะคิดว่าไฟต่อไปเนี่ยน่าจะไม่มีแล้วนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้จะมีประมาณเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีตรงไหนตกหล่นหรือว่าพูดผิดยังไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปเว้ย